วัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ
ไปต่อไปกิ่งก้านสาขาต่อไปก็ไม่ติดตามไปคาบอยู่ฝั่งมันเหี่ยวแห้งตายไปหมดสิ้น
พวกเรามานะคะ ถวายน้ำในวันนี้นะคะ
กิเลสทั้งหลายที่ครอบงำจิตใจของเราเป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นั้น
ก็มาที่วัดหลวงตาแตงอ่อนนะคะ พิธีอภิธี
ก็ล้วนแต่ออกมาจากตัวอัตตานี่แหละ
วางเพลิงนะคะ ของหลวงตาแตงอ่อนนะคะ
ตัวอัตตาก็เปรียบประดุจเหมือนลำต้นของต้นไม้นั่นเองเอาเรา
ค่ะ ก็เลยมา ถวายน้ำนะคะ นี่คือวัดหลวงตาแตงอ่อนนะคะ
ด้วยโมหะความลุ่มหลง
ตอนนี้นะคะ
ที่ทำให้เราลุ่มหลงในอัตตาตัวตนนี่แหละก็จะคลี่คลายออกได้ด้วยปัญญาของเรา เราก็ปัญญานี่แหละย้อนมาคลี่คลายในตัวตนของเรานับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาที่ศีรษะนี่ที่สภาพความเป็นจริงของมันเป็นอย่างไรเราอย่าปล่อยให้มีสิ่งใดมาปิดบังความจริงที่มันแสดงออกมันอยู่ตลอดเวลาเราคุยเขี่ยไปถึงความจริงที่มันแสดงให้เราแจ้งประจักษ์ชัดเจนทั้งภายนอกและภายในอยู่ตลอดเวลาว่า
พวกเราเข้าไปข้างใน นะคะ ได้เข้าไปกราบแล้วนะคะตอนที่เข้าไปกราบน่ะ
ธาตุขันธ์ร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร
คือถ่ายไม่ได้ค่ะเต็มมากเลยนะคะ
ที่ท่านบอกว่ามันเป็นอสุภะเป็นอสุภะเป็นของปฏิกูลโสโครก
แล้วก็ตอนนี้อยู่รออยู่ด้านนอกนะคะ
เป็นของน่าสะอิดสะเอียนไม่ว่าจะรูปร่างหรือกลิ่นหรือลักษณะอย่าง ทุกสิ่งทุกประการนั้นก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่น่าเป็นตัวน่ารังเกียจเพราะมันเป็นของปฏิกูลโสโครกน่าสะอิดสะเอียนด้วยกันทั้งนั้น
ก็ได้เอาน้ำมาถวายใน วันนี้นะคะ วัน
เมื่อกายของเราเป็นอย่างนี้แล้วกายเขาก็เป็นอย่างนี้อย่างแน่นอน
ชุมเพลิงของ หลวงตาแตงอ่อนนะคะ
กายหญิงเป็นอย่างนี้กายชายก็ต้องเป็นอย่างนี้กายชายเป็นอย่างนี้กายหญิงก็ต้องเป็นอย่างนี้
ที่อำเภอวานอนเนาะ ที่อำเภอวานอนนะคะ
เพราะมันก็ล้วนแต่เนื้อหนังเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอย่างเดียวกันไม่ได้แตกต่างกันเลย
อยู่จุดนี้นะคะ ย่าก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ
เมื่ อกายนี้เป็นอสุภะกายอื่นก็ต้องเป็นอสุภะกายอื่นเป็นอสุภะกายนี้ก็ต้องเป็นอสุภะเพราะฉะนั้นการพิจารณาอสุภะนี่จึงเป็นทางเดินเนี่ย
แขกนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ที่มีอสุภะของเรา เมื่อมันเห็นอย่างแจ่มชัดเจนตามสภาพความเป็นจริงของเขาไปแล้ว โมหะความลุ่มหลงเลยครอบงำ เองไปคาดหมายเดาเขาไปให้ความหมายตัวเองให้ความหมายว่าร่างกายนี้เป็นสุภาพคือของสวยของงามแล้วก็เกิดยินดีเกิดพอใจก็ตั้งความปรารถนาให้เขาเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้เขาก็ไม่เป็นไปดังที่ตัวเองปรารถนามากขึ้นเมื่อยิ่งเราพิจารณามากขึ้นมากขึ้นความชำนิชำนาญหรือความชัดเจนต่อการพิจารณาก็จะปรากฏมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งว่าการพิจารณาของเรา
คนกับป้าแตนก็ได้ถ่ายรูปกับ
เห็นอย่างชัดเจนถึงความปฏิกูลโสโครกของธาตุขันธ์ร่างกายทั้งที่ยังมีลมหายใจเข้าออกหล่อเลี้ยงอยู่จนกระทั่งหมดลมหายใจเข้าออกหล่อเลี้ยงไว้แล้วจนกระทั่งเป็นที่ไม่สงสัยในอสุภะอสุภังความเป็นสุภะแต่เก่าก่อนที่ยึดมั่นถือมั่น
หลวงตานะคะ อ้าวพอดี FC นะคะ FC มาถ่ายรูปกับลุงพลแล้วนะคะ
ยินดีพอใจ ในความสวยงามในความน่ารักน่ายินดีแห่งธาตุขันธ์ร่างกายหายหมดสิ้นไปจากจิตจากใจ